สวัสดีครับ ผมนายพชร พันธ์พินิจครับ Sec 002 ครับผม
ผมนายนันทพันธุ์ เอี่ยมสมานทอง Sec 001 ครับ
ผม PeeraPat Sag เมือง Sec 004 ครับ อันนี้ก็คือ switching แปลงไฟบ้าน 220 โวลต์ ลดเหลือ 12 โวลต์เพื่อต่อเข้ากับอุปกรณ์ ส่วนอุปกรณ์หลักก็จะมี line กับ neutral คือ Input Output ก็จะมี V ลบกับ V บวก เพื่อต่อเข้ากับบอร์ดอุปกรณ์
ในส่วนของบอร์ดนะครับ ผมจะอธิบายตัวนี้เป็นตัวแรกก็คือ ไดโอด bridge GBJ นะครับ ในรุ่นของมันจะมีหลายรุ่นแตกต่างกันไป แต่องค์ประกอบหลักของมันก็มี 4 ขานะครับ ก็คือ Input เนี่ยจะเป็น ตัว 2 ซี่ตรงกลาง เปลี่ยนจาก AC เป็น DC ครับ แล้วก็ส่วนซ้ายสุดกับขวาสุดจะเป็น Output V บวกกับ V ลบ แต่ในเมื่อเรามาใช้ switching ด้วยเนี่ย ตัวนี้จะเป็น AC แปลงเป็น DC เราจึงต้องกำหนดขั้วบวกกับขั้วลบอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อใช้งาน ได้ถูกต้อง ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น capacitor electrolytic นะครับ เป็น 2 ตัวนี้เป็นตัวเหมือนกันนะครับ มีความจุสูง 3,300 ไมโครฟารัด 50 โวลต์ ใช้ร่วมกับไดโอดเพื่อ AC แปลงเป็น DC นะครับ ช่วยกรอง ripple ทำให้แรงดัน DC เพิ่มขึ้น เป็นเหมือนตัวกักเก็บพลังงานชั่วคราว จะสังเกตได้ว่าเวลาเรา ถอดปลั๊กออก ไฟก็จะค่อยๆลดลง เพราะว่า capacitor เป็นตัวกักเก็บพลังงาน นะ คราวนี้ในการบัดกรีเนี่ยเราจะพบปัญหาว่าหาขั้วบวกขั้วลบไม่เจอ แต่จริงๆแล้วไอ้ฝั่งที่เป็นแถบเทาเนี่ยคือขั้วลบ แล้วก็ฝั่งที่ไม่มีแถบเป็นขั้วบวก เวลากระแสไฟเกิน 50 โวลต์ตัวที่ตัวนี้กำหนดไว้ มันก็จะพังทั้งสองตัว เพราะตัวนี้กำหนดแค่ 35 โวลต์ เมื่อตัวนี้พังตัวอื่นก็จะพังไปด้วย ต่อไปผมจะมา อธิบายในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็น IC Regulator ใช้สำหรับ DC ให้เป็นแรงดันคงที่สามารถปรับค่าได้ แรงดัน output ที่กำหนดจะเป็น 1.25 ถึง 35 โวลต์ กระแสโหลดสูงสุดจะเป็น 1.5 แอมป์ หน้าที่ ของมันคือควบคุมแรงดันให้คงที่และสามารถปรับค่าได้ ตัด ripple หรือสัญญาณของส่วนเกินจาก แหล่งจ่าย ป้องกัน Overheat Overcurrent หรือกระแสเกิน มีขาทั้งหมด 3 ขา ขาขวาสุดจะเป็น Adjust หรือ ADJ เป็นตัวปรับแรงดัน แล้วก็จะมีตัวกลางเป็น Input แล้วก็ตัวขวาสุดจะเป็น Output ครับ ผมจะมาอธิบายในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ resistor ขนาด 220 โอห์ม ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นในการต่อกับ LED เพื่อไม่ให้หลอด LED ขาดครับ ตัวต้านทานต้องใช้ร่วมกับตัวต้านทานอื่นเพื่อลดแรงดันครับ ในส่วนต่อไปคือตัวนี้เป็นตัว volume ขนาด 22K นะครับ หรือว่า 20 กิโลโอห์ม จะต่อเข้าเพื่อตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดในการปรับแหล่งจ่ายนะครับ
อันนี้นะครับจะทำหน้าที่ แทนมิเตอร์นะครับ ความแตกต่างของมิเตอร์ก็คือมิเตอร์ปกติไฟจะเลี้ยง จะเห็นแรงดันตั้งแต่ 0 ถึง 12 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้ ไม่มีไฟเลี้ยงก็จะเห็น ที่ 3 ถึง 4 โวลต์ขึ้นไป สามารถประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ เช่น ต่อกับมิเตอร์ หรือว่าแสงสว่าง หรือมอเตอร์พัดลมอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวทดลองนะครับ ต่อกับอันนี้เป็นตัวมอเตอร์นะครับ เมื่อหมุนประมาณที่ 4 โวลต์นะครับ ไฟก็จะขึ้น เนี่ยครับ
โปรเจกต์แหล่งจ่ายกระแสตรงปรับค่าได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ